โลเทส สวัสดี สวีดัตนะครับ จะมาไม่นานนะ มาแป๊บเดียว เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำละ ตั้งเวลาไว้หลังจากกินข้าว ประมาณ 10 นาทีนะครับ มาทักทายให้หายคิดถึงกันบ้าง <coughs> ไม่ขออภัยครับ มีอะไรบ้าง โอ้ยมีฟักทองด้วย พอออกมาต้อนรับ เทศกาลมันฮาโลวีนเหรอ น่าจะใช่นะ <coughs> สเต็ปเดิมครับ มาทำภารกิจอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทำไปก่อน เทิบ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  วิ่งวิ่งวิ่ง มาไว้ไว้ โอเคเดี๋ยว2ละ มี ใยแมงมุมด้วย อัปเดตเข้ามาใหม่เมื่อวานมั้ง ไม่ได้เข้าแมปนี้มาครับ เข้าไอ้แมปอะไร แมปที่ผมเพิ่งลงคลิปไป เป็นไงบ้างคลิปใหม่สนุกไหม <laughs> คือรีบทำรีบตัดเลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน <coughs> โอเค เลเวล3แล้ว ออกสำรวจได้ มีอะไรบ้าง เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ แต่ว่าโอ้มีที่ขึ้น ผิดทางผิดทาง ต้องขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ โอเค เมื่อกี้ผิดทางนิดนึง ขออภัยครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง มีอะไรไหม ผมว่าน่าจะมีปืน ให้ทายนะ <coughs> โอ้ ผิดครับ มีขวาน เอ้าเฮ้ย เฮ้ยติด ต้องกระโดดก่อน <coughs> ไปไกลได้ครับ ไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเราเท่าไหร่ โอ้ตรงนี้มีไม้ผมไม่ต้องตัด ก็เก็บ 6 อัน สวย ดึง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  ดึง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  ก็ล่ากระต่าย ได้มาแล้ว โอ้ ฟักทอง กินแล้วมีพลัง มันเข้าไอ้ตรงนั้นไปแล้วผมมองไม่เห็น โอ้ ไม่ได้เท้าก็ได้ ตรงนี้คือต้องการถุงน่ะ ไม่ใช่ <coughs> กระต่ายไปไหนหมด เอ้ย โอ้โหมันอยากสู้มากใช่ไหม หนีไม่พ้น สู้เลย กระต่ายมันอยู่แถวไหนอีกนะ เอาฟักทองมาใส่ไฟได้ด้วยเหรอ เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยเหรอ <coughs> มีแมปเข้ามาใหม่เยอะนะเนี่ย ว่าวันที่2นายพรานก็ มาซื้อเท้ากระต่ายเหมือนเดิม แต่ว่าผมตีมาตั้งแต่ตะกี้ละไม่เห็นหลอบซักอัน นายพรานมาถือ เท้ากระต่าย แต่จังไร ละวะโฮ ไม่เจอสักอันเลย <coughs> โอ้เจอแล้ว วิ่งครับ ดิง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  ดิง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  ผมว่าผิดเพลง <laughs> อันนั้นมันคริสต์มาสใช่ไหม แต่ผมมาร้องเพลง อ๋อ <laughs> มีอะไรมา โอ้ มีสุสานผีตายห่วง <coughs> โชคดีมากเลย กระสุน ไงถ่านหิน เอาหมด เอาหมดครับ ที่เราจะไม่เอาก็ แค่อย่างเดียวเท่านั้น โอ้โห บ้านอยู่ไกลซะด้วย เข้าไปฟาร์มเลย มีหีบเปิดหีบก่อน ว้าว ไม่ใช่ มีอะไรบ้าง อันนี้ล่ะ มีหมาป่าไหม ไม่มีนะครับ โอ้ มีทาง <coughs> ทางนี้ เข้าทางตอก ออกตามประตู ตรงนี้ต้องเข้าไง มีอะไรไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้หนาวครับ เราไม่เหยียบเข้าไป กลางคืนกำลังมา มาก็ช่าง ว้าชึบ ไม่น่ามีอะไรมาไหม หรือเปล่า <laughs> ไม่ชึบ ไม่ชึบ มาเปล่า ไม่มานะครับ กองไฟเกือบดับแต่ไม่ดับ มีอะไรบ้าง เราได้กล่องไม้ โอ้ ใส่อ่ะ ใส่เข้าไป สวย ฟักทองนี่ดีนะเนี่ย หัตถกรรมวางไป ตอนนี้ผมสำรวจทางไหนทางนี้เนาะ ตัดไม้ก่อน ทำลายป่า ก่อนเราจะเก่งเราก็ต้องทำลายป่าก่อนครับ กวางไม่น่ามามั้ง เพราะว่าใกล้แคมป์ หรือมันอาจจะมาก็ได้ ผมไม่ชัวร์ ไม่น่ามา ไม่น่ามา โอเค18 อัน มันมีเหล็กอยู่ใช่ไหมเหล็ก6 อัน เหล็ก6ก็เอาไปนี่เลยกัน <coughs> เข็มทิศ ไม่เอาเข็มทิศดีกว่าเอาไอ้นี่มา อันนี้มีเวลาบอกเวลาเช้า กับสว่างได้ไม่ใช่ <laughs> เช้ากับมืดเช้ากับสว่างอะไร โอ้ยน่ากลัว มีแต่แมงมุม มันโจมตีเราได้ไหม โจมตีเราไม่ได้นะครับ ไปทางนี้ ไอ้ ใครดู <laughs> ดูแล้วก็ออกไปละ แต่ไม่เป็นไรฮะผมไม่ได้มาเอา engagement ผมแค่มาเล่นสนุกขำๆของผมเอง เปลี่ยน เปิดได้ไหม เปิดได้ครับ โอ้ ได้ผ้าพันแผลดีฮะ ดีมาก อะไรก็เก็บหมดครับจังหวะนี้ ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น แต่ได้เชื้อเพลิงจะดีกว่านี้มากโอ้โห พูดเหมือนตาเห็นเอ้ยไม่ใช่ มันมีอะไร มันมี nothing มันมีหมาไล่ด้วย ว้าว เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง มีเชื้อเพลิง ดอกไม้ผมไม่เก็บครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ปืนอยู่ไหน ไม่มีปืน ว้าว วาย มาเยอะ เหลือเกิน ใช่ลงปืนไหม น่าจะใช่ เปิดไม่ได้ ล็อกเปิดไม่ได้ โอเค มาไปหมดละ เราได้เชื้อเพลิง หนีก่อนแล้วเฮ้ย ก็ไปทางนี้ต่อ เมื่อกี้ผมมา ทางนี้ครั้งหนึ่งละ การกินกำลังจะมานะครับ แต่ไม่เป็นไร ป๊อปโปโลก เดี๋ยวไม่ไป อู้ ฟักทองนี่ โปรตีนเยอะนะ โอเค ได้ละ <laughs> ที่ไหนสักแห่งในป่าลึกรอไปก่อนให้น้อง แต่จะว่าไม่ได้ช่วยมันสักทีเลยนะ ช่วยเด็กมาปุ๊บโอ้โหวันเดินใบชิป <coughs> ไปก่อน ไปก่อนโอ้ยกิน แล้วก็ไป ชึบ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  มีกวางมาไหม หรือว่ามีนก โอ้ย ดึบไหม มาดึบ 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 ไปไหน ไปไหน อ้าว ชิบหายแล้ว แต่ว่าหนาว ที่คาบหมวกเหรอ ใช่ไหม เป็นที่คาบนะครับ วันที่4ดวงดาว ดวงดาวหรือว่าอะไรเอาดีๆ โอ้ เชื้อเพลิงเยอะ มาเชื้อเพลิงเฉยๆครับ ถ้าเล่นไม่ตั้งใจนี่มันหาง่ายถ้าตั้งใจนี่หาไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก็ผมจะไปอาบน้ำละ แต่ตอนนี้เหนียวตัวมาก เดี๋ยวพวกลัทธิน่าจะมาบุกเรา โอ้ นี่เรียบร้อย ได้แล้วเว้ย ไม่มีกล่องให้เปิดนะครับ แต่ว่าเจอของดีอยู่ โอเควับวับ ไปดีไหมเนี่ย เอาไปเสียง โอเคสวย เดี๋ยวซิกแซกซิกแซก ซิกแซก โอ้ซิกแซกซิกแซก กดตีนมา แซกไม่มีอะไร แซกไปใหญ่ แซกไปกันใหญ่ ยังตามมาอีกไหม มันไม่ตามเนาะ กระสุนผมเยอะนะเนี่ย ไรเฟิลปืนสั้น ตรงนี้มีกล่อง แล้วก็มี ฐานนี้ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหได้ของดีมาก ได้ถ่านหิน ไม่ใช่ถ่านนี่นะครับถ่านหิน โอ้ได้ถ่านหินอีกแล้วโชคดีจังเลย ว่าจังหวะนี้เราต้องกลับแคมป์ก่อน ครับเยอะเกิน ไม่ไหวครับไม่ไหว ทำ AFK ไว้ได้ไหม โอ้ยไม่ถึงเลเวล 5ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถึง กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนโอเคโอ้ข้ามเลยครับ <coughs> ชึบ มันจะมาทางไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปัง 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 โอ้โห ต้องรีโหลดกระสุนด้วย ปัง ปัง มีเทียนด้วยเหรอ เอาเข้าดิ เชื้อเพลิง ชั้นดี แค่นี้ เก็บมา แล้วก็ใส่ไว้ เหมือนออกพรรษา <laughs> โอเค โอเคครับ งั้นผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ยังไงผมค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับ ขอไปอาบน้ำก่อน <coughs>